โอ้โห โอ้พี่น้อง กุ้งอย่างหลาย โอ้มีตัวงามๆเลยกุ้ง หลังที่สองของเขาครับ หลังที่ห้า หลังที่ห้าดู เขาอยู่ ครับ กุ้งตัวงามๆเลย โอ้อะไรเขา โอ้ ปลาบู สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะพามายาม มุ้งดักกุ้งดักปลาซิวครับ ใส่ไว้ครับเมื่อวานนี้ ใส่ไว้10หลังครับเมื่อวานนี้ ใส่ในตามลำห้วยครับห้วยมันแห้งครับนะ เดินใส่กลางห้วยเลยครับ ไป เดี๋ยวไปยามเลยครับมันจะพอได้ก่อยไหมครับ ไม่ชมหลังแหลกครับ โอ้น้ำแห้ง แห้งคักเลยครับ เมื่อวานนี้ไม่แห้งขนาดนี้ดอก ใส่เกือบท่วมมุ้งพอดี แต่ดูตอนเช้ามาโอ้ ดูหลังแหลกครับ โอ้เป็นเหมือกเต็มเลย หอยคือจะเต็มอยู่ดอกนี่ มีไหม โอ้โห โอ้พี่น้อง กุ้งอย่างหลาย โอ้มีตัวงามๆเลยกุ้ง ดูทั่ว ปาดนี่ อ้าวหลังแรกก็หมันนะครับดูกุ้งหลายครับ กุ้งมีตัวใหญ่เลย ไปเราไปยามหลังต่อไปครับ ชมหลังที่สองครับ หลังที่สอง หลังที่สองของเขาครับ กุ้งมีตัวงามเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ หลังที่สองครับ ดู กุ้งมีตัวใหญ่ๆเลยครับ ป๊าด น้ำแห้งครับ ยืนอยู่กลางห้วยนะครับนี่ กลางน้ำแห้งครับ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังต่อไปอยู่ตรงนู้น มาชมหลังที่สามครับ โอ้ น้ำ โอ้ หลังที่สามก็เข้าหลายครับ ดู กุ้งมีตัวงามเลยครับ ไป ชมหลังที่สี่ครับ โอ้ย โคลน เดี๋ยวมาชมหลังที่สี่ครับ แกะเชือกก่อน หลังที่สี่ ดู น้ำแห้ง แห้งคักเลย ว่าไง หลังนี้ โอ้ เข้าหลายคือกันครับ ดู กุ้งมีตัวใหญ่เลยครับ กุ้งมีตัวใหญ่เลย ไป ไปชมใส่เลี้ยงมันหน่อยครับ ไป ไปลุ้นหลังที่ห้าครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่ห้าครับ ยามตรงนู้นนะครับ มากี่นี่ สี่หลัง ดูเลาะฝั่งห้วย ไปตาหนามีหนูแท้ๆ <laughs> ปีกายนี่อ่อยหนู หนูเยอะครับ เลาะฝั่งห้วย ปีนี้แม้แต่รอยกัดหญ้ายังไม่มีครับปีนี้ ในบิ๊กนาก็ไม่มี จักไปทางไหนปีนี้หนู ได้กินหนูตัวเดียวอยู่เลยปีนี้ อ่ะ นั่นมันลุ้นหลังที่ห้าครับ เป็นเมือกเลย หอย โอ้ หลังที่ห้า หลังที่ห้า ดู เข้าอยู่ครับ กุ้งตัวงามๆเลย มองอย่างนี้อาจจะดูเหมือนไม่มากครับ แต่ว่ามันหลายครับ มันหลายจริงๆ ไป เดี๋ยวไปลุ้นหลังที่หกครับ หลังที่หกครับผม หลังที่หก โอ้ เข้าเยอะเลยครับหลังนี่ เดี๋ยวขึ้นดูทางบนครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ เข้าเยอะเลยนี่ นี่ ดูอย่างนี้เหมือนมันจะนิดเดียวครับ แต่ว่า โอ้ หลายครับ เข้าอย่างหลายเลย นี่ กุ้งนี่ตัวงามเลยครับ ดู เข้าเยอะเลยครับหลังนี้ ไป ไปชมกันต่อครับ โอ้ หลังนี้เข้าเยอะเลย มาชมหลังที่ 7 ครับ ปลาขึ้น สักครู่ครับ โอ้ หลังที่ 7 ก็เข้าครับ ครับ มองไม่ค่อยเห็นเนาะแบบนี้ครับ หลังที่ 7 มุ้งก็ขาด หอยมันไต่ครับ หอยมันเดินครับ ตัวงามๆ เลย อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวมาชมหลังที่ 8 ครับ 1 ถึง 7 นี่ใส่ไว้ ห่างจากหลังที่ 8 9 10 นี่ไกลพอสมควรครับ อันนี้ย้ายมานะครับ ย้ายมาตรงนี้ ไม่รู้จะมีตัวเข้าไหม มา ลองดูดู หลังที่ 8 โอ้ ไม่ค่อยมีครับ สู้ตรงบนนู้นไม่ได้ครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ มีไม่กี่ตัวดอก ครับ มีไม่กี่ตัว มีแต่ขี้โคลน <laughs> ไป ไปชมหลังที่ 9 ครับ มาชมหลังที่ 9 ครับ โอ้ อะไรเข้า โอ้ ปลาบู่ อ่ะติดแล้ว นี่ครับเดี๋ยวโอ้ติดอะไร โอ้หลังนี่กุ้งเข้าหลายอยู่ครับ นี่ มีปลาบูเข้าไปเลยครับ2 ตัว ครับ หลังนี้ก็กุ้งเข้าหลายอยู่ครับนะ ปลาบูเขาไปกินกุ้งครับ กุ้งตัวงามเลย อ่ะหลังนี้มีเขาอยู่ครับ ไปไปชมหลังสุดท้ายครับผม ปลาบูปลาบู นำมาชมหลังสุดท้ายครับ หลังนี้ใส่ในหนองครับ เป็นหนองเป็นนาของนาลายครับอันนี้ ในหนองนี่แหละ จะมีตัวเขาไหมกุ้งอ่ะ ดูที โอ้ยแกอยากแท้ สักครู่นะครับ โอ้ไม่ค่อยมีครับ มีแต่ปลาขาวครับไม่กี่ตัวแล้วก็ปลาขยง2 ตัว กุ้งมีไม่พอ10 ตัวหรอกมั้งกุ้งนี่ หลังสุดท้าย <laughs> ไม่หมาน สู่ใส่ในห้วยไม่ได้ครับ ในห้วยเขาทาครับ ไป เราจะไปสรุปผลงานให้ดูครับเดี๋ยวขอเก็บนะครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ โอ้โหวันนี้หมานจริงๆ ดูครับ โอ้ย กุ้ง ดูครับ ตัวใสๆงามๆเลยครับตัวงามๆเลย ปลาบูก็ได้ครับปลาบู ปลาบูได้2 แต้มครับ ประมาณ2 ตัว โอ้ยหมานครับวันนี้ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะไปเก็บก่อนเก็บมาพวกหอยพวกอะไรอ่อนครับ เราจะไปถ่ายดูที่หนึ่งก็บานครับ ว่ามันจะได้มากได้น้อยแค่ไหนครับ ครับผม โอ้ คลิปนี้ถือว่าหมานอยู่ครับ มุ้ง 10 หลังครับ กุ้งก็มีแต่ตัวงามๆ นะครับ ตัวใสๆ งามๆ เลย เดี๋ยวยังไงจะไปเก็บกลับบ้านแล้วก็จะถ่ายดูอีกทีหนึ่งครับ ว่ามันจะได้น้อยได้มากแค่ไหนครับนี่ แต่ว่ากุ้งนี่มีตัวงามๆ เลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ด้วยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้านี่จะไปหาหมายดักหนูครับ บอกต้องบอกไว้ก่อนเลยครับ หายากจริงๆ หนูปีนี้ ในบิ๊กนาก็ที่ว่าบ่อนเคยมีก็ไม่มีครับ ตามลำห้วยที่ว่าหญ้ารกๆ นี่ก็ไม่มีรอยกัดหญ้าเลยครับ ปกตินี่ตั้งแต่เริ่มเกี่ยวข้าวมานี่ได้กินหนูจนเบื่อแล้วเด้ครับนี่ ปีนี้ได้กินหนูตัวเดียวอยู่เลย <laughs> โอ้ ใส่ไม่มีหนูครับ ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ไปหาอยู่หากินตรงนั้นจะถ่ายดูครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ดีมาก